นันทนาการเพลงกบพร้อม แต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดแต่ดีแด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 แดแดดอบอบแต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดแต่ดีแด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 ดอบอบ แต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดแต่ดีแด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 แดแดดอบอบแต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดดนะแต่แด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 ดอบอบแต่แดแดแต่ดีแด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 ดอบอบ